สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ มาใน EP 285 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะ ทุกคลิปทุก EP กันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ แต่ก่อนอื่นนะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาในราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ ราคาแบ่งปันกันแล้วนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีนะคะพี่คะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเนาะ รายการแรกรายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์นี้ค่ะ เนี่ยนะคะเขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะคะ เป็นพระเนื้อผงเนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้ค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 2 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย รายการที่ 2 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 3 องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย รายการที่3นี้300บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4ค่ะ เป็นพระซุ้มกรเนื้อผงนะคะ มวลสารเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พระซุ้มกอเนื้อผงนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตัวคราบกุนะคะคราบเก่ายังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4ค่ะ300บาทนะคะ รายการที่4รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่5เป็นลูกอมนะคะ เป็นลูกอม ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อมีโค้ดแบบนี้ด้วยค่ะ ลูกอมนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่5 300บาทค่ะ รายการที่5สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ300บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6นี้นะคะ เป็นพระขุดสระเก่าๆนะคะ แบบนี้เลย พระขุดสระเก่าๆนะคะ เป็นพระเนื้อผง แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่6นี้300บาท300บาทนะคะ รายการที่6ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่7เป็นเหรียญใบเสมานะคะ หลวงพ่อไป เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ เหรียญใบเสมานะคะ เก่าๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะ รายการที่7นี้300บาท300บาทนะคะ รายการที่7 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่8ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อชินนะคะ เนี่ยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะเดิมๆแห้งๆด้านหลังมีรอยจานยันแบบนี้ด้วย เนี่ยนะคะด้านหลังจะเห็นรอยจานยันแบบนี้นะคะสวยเดิมสภาพดีเป็นพระเนื้อชินแห้งๆรายการที่8นี้นะคะ300 บาท300 บาทค่ะรายการที่8รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9เป็นเหรียญอาจารย์มั่นค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยตัวเหรียญสภาพใช้นะคะ เหรียญอาจารย์มั่นนะคะตัวเหรียญสภาพใช้แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะสวยเดิมสภาพดี เหรียญอาจารย์มั่นค่ะเป็นรายการที่9 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่10เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะองค์นี้เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยสภาพดีสภาพสวยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะรายการนี้เป็นรายการที่10 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่11ค่ะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะเม็ดแร่มวลสารสวยๆนะคะสภาพผ่านการใช้งานมา สภาพสวยสภาพใช้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่11ค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะตัวเหรียญสภาพเก่านะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่12 300 บาทค่ะรายการที่12 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 13 รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง รายการนี้เป็นรายการที่ 13 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ คราบกุตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ 300 บาท รายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนื้อผงค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มนะคะ ลงรักเก่าๆแบบนี้ สภาพดีสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 14 นี้ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆพิมพ์นี้เลยค่ะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาท รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 16 ค่ะ เป็นพระเนื้อดินวัดจุฬานะคะ พระเนื้อดินวัดจุฬาเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลย เห็นแร่ดอกมะขามนะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนเลยค่ะ สวยเดิมสภาพเก่า สภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีเป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยสภาพใช้ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงพ่อเอมนะคะ คาบกุคาบเขียวๆนะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ไม่ทราบว่าไปเป็นโดนอะไรมานะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลย ขายตามสภาพเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอม สภาพยังดูดีอยู่ค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการที่ 17 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ มีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รุ่นเจริญพรบนปี 2517 มีโค้ดด้านหน้า ด้านหลังเป็นยันหลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้กันน้ำได้นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 18 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก คราบกุคราบเก่านะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพใช้ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 19 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้ค่ะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลย คราบกุคราบเก่านะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อว่านแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดี รายการที่ 20 นี้ 300 บาท รายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวง เนื้อโลหะสีเงินสภาพเก่าแบบนี้เลย สภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญหลวงปู่สวงนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนว่ารุ่นที่ 1 นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นที่ 1 ค่ะ สวยๆเดิมๆ สภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 22 นี้ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ คราบกุนะคะ จะฝังตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 ค่ะ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยเก่าสภาพดีเนื้อเขียวๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 24 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยจะได้ไม่พลาด ของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นเหรียญชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงเนื้อชิน คราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 26 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุค่ะ สวยๆเลยนะคะ หน้าตาชัดเจน สภาพดีค่ะ สภาพดี องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 26 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆนะคะ เขียวๆสภาพใช้ เนื้อเขียวๆเก่าๆแบบนี้เลยสภาพใช้นะคะ เหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 27 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ รายการนี้ สวยเดิมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย กันน้ำได้รายการที่ 28 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ มีอยู่เซตเดียวนะคะวันนี้ รายการเซตนะคะ วันนี้มีอยู่เซตเดียวนะคะ เซตนี้นะคะ องค์ละ 500 บาท เซตนี้องค์ละ 500 บาทนะคะ เริ่มจากเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จองค์นี้เก่ามากๆเลยเนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์นี้ค่ะ เก่ามากๆเลย สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ คราบลาดำนะคะ ฝังตามซอกในเนื้อพระแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้ 500 บาท 500 บาทนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงเนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อผงนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ลักแห้งๆ ทองแห้งๆ ร่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ สภาพดี รายการนี้นะคะ 500 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นพระพุทธเนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆเลยค่ะ เขียวๆ เก่าๆ เขียวๆ แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนื้อเขียวๆ เก่าๆ แบบนี้เลยนะคะ 500 บาทค่ะ 500 บาทนะคะ รายการนี้ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆ สภาพใช้เม็ดแร่มวลสารลอยๆ แบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ รายการนี้ค่ะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุ เนี่ยนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุ สภาพผ่านการใช้งานมา คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆ ตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีเลยนะคะ รายการนี้ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์จิ๋วค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆ เนี่ยนะคะ พระปิดตาพิมพ์จิ๋วนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆ แบบนี้ สภาพดีเลยนะคะ สภาพสวย เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยสภาพดีแบบนี้เลย 500 บาทนะคะ 500 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เก่าๆ แบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยเก่าๆ แบบนี้เลย สวยเดิมสภาพผ่านการใช้งานมานะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน 500 บาทนะคะ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายแล้ว เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเก่าๆ แบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง 500 บาทนะคะ องค์นี้ 500 บาทค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะ เซตนี้องค์ละ 500 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ